Hot deal สุดพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อน ที่สารินวิสต้าสวนวนารมย์ เมื่อจองบ้านรับส่วนลดทันทีกว่า สามแสน บาท พร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in สุดหรู และติดตั้งม่านโปร่งทึบให้ทั้งหลัง ปูหญ้าและจัดสวนเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้คุณได้มองวิวสวยได้ทุกวัน หลังนี้ใหญ่และตอบโจทย์ เป็นแปลงมุมส่วนตัวสุดๆ ที่มาในฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คัน พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตร บนพื้นที่ สองร้อยสิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่รอบบ้านกว้างมาก สามารถต่อเติมได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัว หรือมุมปาร์ตี้ชิลๆก็ได้หมด เรื่องความปลอดภัยก็หายห่วง เพราะเรามีระบบรักษาความปลอดภัยคูณ สอง ด้วย Smart Home Automation ภายในบ้าน ทางเข้าออกโครงการแบบ Double Gate รปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกล้อง ซี ซี ที วี ทั่วโครงการ พื้นที่ส่วนกลางกว้างกว่า หก ไร่ พร้อมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ และฟิตเนสแบบ Full Option ตอบโจทย์ทุก Generation เริ่ม ห้าจุดห้า ล้าน